เห็นแบบนี้แล้วอยากกินนำเนาะพี่น้องเนาะ ผมบ่เคยกินจักเทื่อนะต้มอึ่งนี่นะ แต่เป็นของโปรดอีหล่าอุ๋งอิ๋งว่าซั่น เดี๋ยวผมต้องไปหามาลองกินแล้วล่ะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบพระคุณไปยัง FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันในคลิปนี้พี่น้องนะครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับ บรรยากาศหลังเลิกงานของอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี้ระหว่างเดินทางนะครับ เพิ่นก็ได้ไปแวะเซเว่นเนาะ เฮาสิเห็นภาพนี้อยู่ประจำนะครับ ปูสาดปูเสื่อ กินข้าวอยู่หน้าเซเว่นพี่น้อง หลายครั้งหลายทีเฮาก็จะเห็นเพิ่นกินปลากระป๋องแหน่ ข้าวเวฟ ไมโครเวฟตามเซเว่นแหน่แม่นบ่ แต่มื้อนี้มื้อพิเศษพี่น้อง มื้อพิเศษ ขออนุญาตทางด้านเสี่ยนนท์นะครับ ขออนุญาตนำคลิปมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ มื้อนี้เพิ่นไปปูสาดกินต้มอึ่งพี่น้อง ซุปตาร์ข่อย ไปดูดอึ่งอยู่หน้าเซเว่นนะครับ พร้อมทั้งกินสาหร่ายพี่น้อง อันที่เพิ่นไปขายนั่นล่ะ ผมก็เพิ่งรู้แม้เกิดมา 40 ปีเพิ่งรู้ว่าเขากินกันแบบนี้ อุ๋งอิ๋งเพิ่นกินกับอิหยังผมก็บ่รู้คือกันพี่น้อง ต้องลองแล้วล่ะเฮานะครับ เฮามีไอดอลเป็นอุ๋งอิ๋ง เฮาก็ต้องลองตามเพิ่นแล้วล่ะพี่น้องนะครับ บ่เคยกินต้มอึ่งผมก็สิกินนะครับ เดี๋ยวผมไปหามากินก่อน แต่ว่าอยู่สิงห์บุรีจะไปซื้ออยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า พี่น้องบ่เว้าหลาย ไปเบิ่งกันครับ บรรยากาศเป็นจั่งใดนะครับ ซุปตาร์ดูดอึ่งหน้าเซเว่นพี่น้อง
กบเขียดก็กิน ก็ว่าอึ่งมันกินบ่เป็นอีหลี
อร่อย เปื่อยดีว่าต้มประมาณชั่วโมงกว่า
เอาพี่กินหลายมันเป็นอึ่งแหละ
เปื่อยดิ
ฝีมือลุงอำนาจ
ฝีมือลุงอำนาจ
อำนาจ
เดินทางต่อจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตั้งแต่ทำกับแต่ปรุงแบบแซ่บแบบนัว
ตอนนี้อยู่
เขียดจะนามาบอก
ปั๊มแยกเขื่อนอุบลรัตน์ครับ
อันนี้อึ่งจะนะ
อึ่งจะนะ
อันนี้ต้มฮ้อนๆ นะครับ
ไข่บ่ลูก
เพิ่นเวฟให้มาใหม่ๆ ครับ ฮ้อนๆ
แม่เลือกเองกับมือเลยเนี่ย
แม่บีเลือกโตอึ่งเป็นโตเป็นโตเลยแม่นบอก
เนี่ยต้องกินของเทละตัวบ่ทันเป็นตัว
นี่เบิ่งไข่ทุกตัวทุกตัวเลย
กะละมังนี้ไข่ทุกตัว แต่ออกมา
จกตา
จกตา ไม่ได้
อึ่งไข่
หลายตัวอยู่เลย เราฟังดูหลาย
อันนี้อึ่งไข่
เป็นยัง
สับกระเทยแล้วจกตา
เออ
ผู้ชายเบาๆ เด้อ ใครอ่ะ
ปิดมาก
เพราะนั้นเราจะเผลอพูดดูๆ ตัวแบบเลิศแฮง ผู้ชายบ่เว้าเด้อคำว่าเลิศ
ผู้ชายบ่
ผู้ชายบ่เว้า
ผู้ชายเขาไม่พูดนะคำว่าเลิศ เลิศมากอะไรอย่างนี้
แม่นบ่หนู
เออ จะ
หนูเขาบ่มี
หนูก็บ่มี
มันจะคนละจริตกัน
คนละจริต
อ๋อ
จะรีเขา เยแก่เจ้าเล่ห์
เยแก่เจ้าเล่ห์
อ่านหน้าไป
นี่ค่ะ นี่ มากับเพื่อนสาวค่ะ อุ๊ย บ่คือ บ่คือ
บ่ผ่าน บ่เลิศ
แม่บีก็เป็นกระเทย
โอ้ย
เป็นจังได๋รสชาติ แซ่บบ่
เว้าแน่ลูก เว้าแน่
แซ่บแน่
ตอนนี้หาผักความครบสูตรของเราอีก
มื้ออื่นอยู่อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด
ขอตาคงสนใจ
แองจี้คือบ่กินอึ่ง แองจี้
มันน่ารักโพด
แม่หน่อยคือบ่กินอึ่ง
ให้เป็นตัวใกล้ๆ แม่หน่อยตัวเนี้ย
แม่ไข่อีหลีแม่ ต้องลองเบิ่งแซ่บ